คนวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าเป็นสุข คลิปดวงรายสัปดาห์ลงทุกวันจันทร์นะคะ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องเป็นกำลังใจให้อาจารย์สามารถกดส่งของขวัญด้านล่างตรงคอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ คนวันพุธนะเป็นคนที่ชอบไหว้พระทำบุญนะคะ เป็นพิเศษในช่วงนี้นะ แนะนำนะคะถ้ามีโอกาสอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพบวชพระหรือบวชเณรก็ได้นะคะ ก็ลองทำบุญตามศรัทธานะ และถ้าเป็นไปได้ที่ไหนมีหล่อพระองค์ใหญ่ๆนะคะะขนาดสูงเนี่ย เกินห้าเมตรขึ้นไปนะคะ จะเป็นองค์ยืนหรือว่าองค์แบบนั่งก็ได้นะ ร่วมบุญเขียนแผ่นทองเหลืองนะคะ หรือว่าเป็นเศษทองนะ ไปร่วมหล่อได้ยิ่งดีนะคะ อันนี้ส่งมากนะคะ เป็นความเชื่อนะ คือถ้าเรามีมีน้อยนะคะ เราก็ทำน้อย มีมากเราก็ทำมากนะคะนะ ในเรื่องของการฝักใฝ่อะ ช่วงเนี้ยมันจะเหมือนเราสืบเสาะหาครูบาอาจารย์ ที่เรารู้สึกว่าเราฟังท่านนะคะ แล้วถูกจริตนะ หรือว่ารู้สึกมีบุญสัมพันธ์กับท่านนะคะ เราอยากจะฝึกกรรมฐาน อยากจะฝึกสมาธินะ ก็ลุยได้ มีโอกาสทำแล้วสำเร็จมากนะคะ ดวงช่วงนี้ถ้าทำได้ยิ่งดีนะคะ จริงๆทำทุกช่วงดีหมดแหละ แต่ว่าช่วงนี้ดาวมันอาจจะให้ผลนะ แล้วก็ดวงของเราเนี่ยมันถึงจุดจังหวะที่ว่าเราอยากจะปล่อยวาง อยากจะ ขัดเกลาตัวเองนะคะ ก็จะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องศาสนานะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ค่อยได้ทำบุญเนี่ยก็จะมีคนชวนไปทำบุญนะ มีคนแนะนำอะไรให้นะ ไปไหนมาไหนระวังหน่อยนะคะ มีคนจับจ้องนะคะ จับจ้องในที่นี้อาจจะไม่ใช่พวกแบบเดินตาม ตามที่จะเขาเรียกว่าชิงทรัพย์หรือพวกมิจฉาชีพเท่านั้นนะคะ คือปกติเวลาไปไหนมาไหนจอดรถ หรือว่าเอ่อเราขึ้นรถเราต้องรีบล็อกรถเนี่ย ต้อง ต้องระวังอยู่แล้วนะคะ มิจฉาชีพโจรค่อนข้างเยอะสมัยนี้นะ แต่ในที่เนี้ยคืออาจจะเป็นในส่วนของที่ทำงาน มีใครที่เขาแอบมองประเมินเราอยู่ไหมนะคะ ถามว่ามีผลไหม อาจารย์คิดว่าค่อนข้างมีผล อืม ค่อนข้างมีผล เช่น เขากำลังดูประเมินการทำงานของเราว่า เออ ทำงานกับคนอื่นได้ดีไหม แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานดีไหมนะคะ มีผลแต่ว่าไม่ได้น่ากลัว ไม่ต้องห่วงมาก แต่เราทำหน้าที่ให้ถูกต้องนะคะ ทำตามหน้าที่เท่านั้นเองนะ อาจจะเป็นช่วงที่เขาเอ๊ะ มันมีข่าวเรื่องของการยักยอกอะไรแบบนี้ไหม แล้วเขาพยายามที่จะตรวจจับประเมินนะคะ ภายในบริษัทหรือภายในองค์กรนะ ให้ระวังนะคะในเรื่องของการทานอะไรเข้าไป การกินนะคะ อะไรเข้าไป การดื่มอะไรเข้าไป ระวังในเรื่องของการ เขาเรียกว่าท้องเสียนะ หรือว่าคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ทางกายภาพเนี่ยแหละนะ ในช่วงอากาศที่มันร้อนนะคะ อย่าไปกินของดิบนะ เรื่องเกี่ยวกับลำไส้ เรื่องเกี่ยวกับท้องเสีย ท้องอืดนะคะ หรือถ้าในอีกมุมนึงโลกของวิญญาณเนี่ย ในเรื่องของคุณไสยเรื่องของของต่างๆนะคะถ้าเกิดเป็นไปได้คนที่เรารู้สึกไม่ค่อยชอบเขาเขาซื้ออะไรมาฝากเราควรทานไหมคะรับไว้ก่อนแต่ไม่ต้องทานนะคะเออก็รับไว้ก่อนตามมารยาทแล้วก็ทิ้งไปอย่าไปกินอะไรที่มันสีสัวหรือว่าผิดสำแดงนะคะโดยเฉพาะคนที่ไปสักเสกเลขยันต์มานะต้องเขาเรียกว่าต้องระวังเป็นพิเศษตามกฎข้อบังคับของสำนักต่างๆนะคะอืมอย่าจะไปซีซัวกินอะไรนะเออ เตือนไว้ก่อนนะคะแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะมันจะมีเกณฑ์จำเป็นอันนี้ใช้คำว่าจำเป็นที่จะต้องใช้เงินกับ กิจกรรมหรืองานอะไรบางอย่างอืมมันมันจำเป็นนะเช่นเอามาซ่อมบ้านนะคะหรือว่าเอามาจัดงาน บางอย่างอืมที่เกี่ยวกับครอบครัวแบบเนี้ยค่ะจำเป็นจะต้องเอาเงินเก็บมาออกมาในช่วงนี้พอใช้คำว่าจำเป็นถึงแม้ว่าไม่อยากจ่ายแต่มันก็ต้องจ่ายนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้มีโอกาสอย่างที่บอกนะคะให้ร่วมบุญในการหล่อพระใหญ่นะคะองค์โตๆนะคะหรือ ร่วมเป็นเจ้าภาพบวชพระบวชเณรนะคะนะหรือว่าถ้าคนที่มีทรัพย์น้อยจริงๆเนี่ยให้ทำเหรียญสิบหยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์ไปก็ได้นะคะก็ถือว่า อย่างน้อยเราได้ทำทานนะขอให้คนวันพุธโชคดีค่ะ